สวัสดีครับเข้าเขตเวียงสะแล้วครับ นี่นะฮะซ้ายก็ขายต้นไม้ต้นยางต้นทุเรียน กล้ามังคุดอะไรแบบเนี้ยฮะขวาก็ บางร้านก็ทำวัสดุก่อสร้างการเกษตรก็มีเยอะแยะไปหมดตอนนี้แต่ให้รู้ว่าเข้าเขต เวียงสะแล้วนะครับ นี่ ไปอำเภอพระแสงไปกระบี่ไปภูเก็ตไอชิดซ้ายนะฮะชิดซ้ายข้างหน้า หาทางออกฮะหาทางออกชิดซ้ายแล้วก็ไปโน่นเลย กระบี่พังงาภูเก็ตชิดซ้ายครับ ทางคู่ขนาน ถ้าไปตรงก็ ไปกรุงเทพนะฮะไปชุมพรนะ เราชิดเพื่อเรายูเทิร์นนะเพื่อจะไปหาข้าวกินหน่อยโอ้โหข้าวร้านป้าเอิบดี นี่ เวียงสะอำเภอพระแสงเลี้ยวไปข้างในอะครับ ทราบข่าวว่าทำสี่เลนแล้วนะเนี่ยสี่เลนแบบนี้ได้เห็น นี่ฮะสะพานนะทำเสร็จแล้วนี่ลุงตู่ทำแล้วนะเนี่ยที่เวียงสะ แต่ว่าผมขอจบคลิปตรงนี้ครับตรง ที่ใต้สะพานก็ยังมีถนนเหมือนเดิม นะครับผมจะยูเทิร์นกลับ ไป ทางฝั่งข้างขวาครับ นี่แยกเวียงสะนะฮะนี่แยกเวียงสะ แต่นั่นก็ทำแปลกๆนะฮะแทนที่จะยูเทิร์นตรงนี้ได้เขาให้ฝั่งนู้นยูเทิร์นมาฝั่งนี้ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะเขาทำก็โอเคครับ แต่ยูเทิร์นกลับไปฝั่งขวานิดนึงนี่ฝั่งขวานี่สามารถกลับยูเทิร์นกลับแล้ววนมาทางนี้ได้เนี่ยก็โอเคงงอยู่นิดๆอ่ะไม่เคยเห็นแยกไหนทำแบบนี้อ่ะ แต่กรุงเทพไม่มีอ่ะไม่ว่ากันครับ จริงๆก็สะพานคล่อมไปนู่นก็ไปนู่นแล้วครับ ส่วนคนที่จะมาทางนู้นเพื่อสงสัยจะเลี้ยวไง ถ้ามาจากใต้มาถึงก็อยู่เลนซ้ายอ่ะแล้วมันจะเลี้ยวไงก็ต้องให้หลุดไปก่อนแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็เลี้ยว ก็โอเคครับไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกก็ทำยูเทิร์นแบบนี้กัน จริงๆถ้าที่อื่นก็จะให้รถที่อย่างเรามาทางใต้เรายูเทิร์นกลับไปเลยครับแต่ตรงนี้นี่ให้มาวนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> วงเวียน โอ้ก็สับสนนะบางครั้งครั้งแรกก็โอเคเกือบไป <laughs> เกือบเกิดเหตุตอนนี้ก็ยูเทิร์นนะตอนนี้ผมจะยูเทิร์นอย่างเงี้ย ยูเทิร์นก็เรียกมาเข้าวงเวียนก่อน นี่แยก อะไรฮะแยกเวียน